ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบกับบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมบ้านเขาฤาษี อีกเที่ยหนึ่งครับ บ้านเขาฤาษีนี่ไม่ได้เลี้ยงเฉพาะเขาฤาษีได้อพี่น้อง มีการเลี้ยงกระท่อมเข่งคือกันครับ เป็นพืชเศรษฐกิจ โตใหม่ครับพี่น้องกำลังฮอตฮิตในเวลานี้ เลี้ยงกระท่อมเข่ง ไว้ปลูกไว้เมื่อเดือน10ครับที่ได้เก็บผลผลิต เดือน12ครับเนี่ยเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเก็บผลผลิตน้ำกัน นะปลูกใช้เวลา3 เดือนกำลังเจริญเติบโตงอกงามดีครับ พี่น้องเห็นว่าอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยบ้านเขาฤาษีได้เฮ็ดซุ้มเขาฤาษีขึ้นมาใหม่ครับ เป็นซุ้ม ทรงเทพพนมครับกำลังสวยงามเลย แล้วก็มีต้นพวงขามห้อย ขึ้นเทิงๆนะครับ ด้านบนกำลังออกดอกอยู่ก่อนสิไปเนี่ย ผมที่พาพี่น้อง ชม ต้นพวงขามครับ แล้วก็ซุ้มเขาฤาษีทรงเทพพนมหมองหนีก่อนครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องก่อนที่พาพี่น้องไปเบิ้งกระท่อมเข่งครับ พี่น้อง เบิ้งหมองนี่ก่อนครับพี่น้องที่พาพี่น้องเบิ้ง ซุ้มเขาฤาษีทรงเทพพนมนี่แหละครับ พี่น้อง ออกแบบคิดสร้างสรรค์ผลงานโดย ดีไซเนอร์บ้านสวนฉลองชัยครับพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสวรรค์คักได้งามหลายนะครับ ด้านใต้นี่เป็นสับปะรดสี ต่างๆครับ พี่น้องวางแตกต่างลดระดับสูงต่ำกันไป สวยงามมากครับพี่น้อง นี่เบิ้งพี่น้องนี่เบิ้งเอา ป๊าดครับพี่น้องเอ้ย เขาฤาษีทรงเทพพนมครับพี่น้อง นี่ต้นพวงคามกำลังออกดอกครับ สวยงามมากครับพี่น้อง แล้วก็มีเขาฤาษีใส่ตุ๊กตาอริบทต่างๆห้อย เลี้ยง ลดระดับสูงต่ำกันไปครับ คือคนพนมมือนี่แหละครับ พี่น้อง นี่ เบิ่งเอาเด้อนี่พี่น้องเอ้ย งามหลายครับ สะอ่อนคักเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ย จุดนี้เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับของบ้านเขาฤาษีครับพี่น้อง สวยงามมากครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกระท่อมเข่งต่อครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับ กระท่อมเข่งครับพี่น้องนี่ ปลูกเดือน10ครับ ตอนนี้ก็สามารถเก็บผลผลิตกินใบได้แล้วครับ พี่น้องนี่ โอ้ต้นใหญ่คักเขื่อนเด้อพี่น้องไอ้กระท่อมเข่ง ใช้เวลา3 เดือนในการปลูกลงเข่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สามารถเก็บกินใบได้เลยครับพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวผมที่เก็บใบเบิ้งได้พี่น้องนี่ เพราะว่าถ้าบ่เก็บก็ ใบมันก็ที่ล้นพอดีครับพี่น้องนี่เก็บได้เลยใบครับ นี่ เป็นกระท่อมพันก้านแดงครับพี่น้อง พันก้านแดง ใบนา เอาไปต้มกินนะครับพี่น้องกินกระท่อมแล้วก็ สุขกายสบายใจ กินแล้วก็แข็งแรงครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ดีคักพี่น้อง บ่ย่านแดดเลยละกินกระท่อมเนี่ย เฮ็ดงานขยันขันแข็งมากครับพี่น้องต้นนี้ปลูกลงดินก็มีครับเนี่ยปลูกลงดิน อันนี้เป็นพันธุ์พิเศษเด้อพี่น้องเนี่ย เป็น ก้านแดงแมงดาครับพี่น้องเนี่ยเบื้องหางมันเด้อเนี่ยหางมันออกเป็น หยักๆครับคล้ายๆหางแมงดานะครับพี่น้อง โอ้ได้พันธุ์พิเศษมาปลูกอีกเด้อเนี่ยพี่น้องก้านแดงแมงดา นี่ก็สามารถเก็บใบได้แล้วครับพี่น้อง เก็บเลย ถ้าบ่เก็บใบก็ ใบก็สิหล่นอยู่ดีครับพี่น้องนี่ได้หลายแล้ว นี่ เก็บใบ ต้นใหญ่ครับปลูก ได้ผลผลิตเร็วมากเลยครับพี่น้อง เจริญเติบโตดีครับพี่น้อง ถ้าเที่ยวไปปลูก ไว้น้ำหัวน้ำสวนนี่ ก็ดีกันพี่น้อง เอาไว้ได้กินครับพี่น้องเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง สมุนไพรทางเลือก แก้เคล็ดขัดยอก เฮ็ดงานให้ขยันขันแข็งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ กระท่อมพันก้านแดงครับ พันก้านแดงธรรมดาก็มีพันก้านแดง แมงดาก็มีครับพี่น้อง เก็บได้หลายเติบครับปลูกเมื่อ3 เดือนที่แล้วครับตอนนี้ได้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วก็ลองเอาไปต้มเบิ้งนี่ครับพี่น้อง ปลูกกระท่อมเข่งไว้3ต้นก็เก็บใบได้หลายพอสมควรนะครับประมาณเกือบ20ใบพุ่นแล้วครับพี่น้อง ปลูกไว้ใส่เข่งนี่ก็ เอาไว้เป็นสมุนไพรไว้ในบ้าน นี่ก็พอกินแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมได้กินน้ำมันให้พี่น้องเบิ่งครับว่ารสชาติที่เป็นยังไง โอ้แซ่บครับพี่น้อง รสชาติดีออกขมนิดๆครับ สู้ซ่า มีพลังขึ้นมาทันทีเลยครับนี่พี่น้อง เบิ่งกล้ามเนี่ยเบิ่งกล้าม มีกำลังวังชาขึ้นมาทันทีเลยครับพี่น้อง สู้แดดเด้อกระท่อมนี่ครับสู้แดดเฮ็ดงานขยันขันแข็ง กินแล้วสุขกายสบายใจ เฮ็ดงานขยันขันแข็งก็ร่ำรวยเงินทองซะแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไปปลูกไว้ในหัวในสวน ไว้หัวไร่ปลายนานี่ดีครับเป็นสมุนไพรทางเลือกอีกอย่างหนึ่ง ครับคลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยก็ขอจบคลิปไว้ที่กระท่อมเข่งนี่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ